ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเล วัดเขาทะโมน มีการระบุว่าหนึ่งวัดมีสามถ้ำ สิ่งที่แตกสลาย เศษเสี้ยวที่ยังคงอยู่ ที่รอให้ผู้คนได้ค้นหาการเดินเข้าสู่วิถีธรรม ความงามแห่งพุทธศิลป์ เศษหินที่เป็นเหมือน memory card บรรจุความจำแห่งเวลาเอาไว้ สิ่งก่อสร้างจากธรรมชาติ และสายลมที่ไม่พัดย้อนกลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนะคะ ล่ามุมตำนานนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่โชคดีมากๆอีกหนึ่งวันนะคะ เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ กับล่ามุมตำนานของเรานะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะ คนสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะชื่อครูออยนะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อยู่โรงเรียนวัดเขาทะโมนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จะพา
แล้ว แล้วไม่ใช่แค่ครูธรรมดาด้วย
<laughs>
ตำแหน่ง
เอ่อรักษาการค่ะ รักษาการผู้อำนวยการ
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่นะคะ ก็เป็นที่ที่ต้องบอกว่าได้บำรุงนะคะ ดูแลแล้วก็เอ่อได้รับเกียรตินะคะ วันนี้เป็นไกด์เป็นไกด์นะคะ <laughs> อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดี
เราจะพาไปเที่ยวอะไรยังไงที่ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวบอยแนะนำเลย
ได้ค่ะเอ่อที่วัดเขาทะโมนแห่งนี้นะคะเราจะมีสถานที่ที่สวยงามอีกหลากหลายเลย
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีถ้ำอยู่สามถ้ำนะคะ ก็คือถ้ำพญาแกะ
อ่าค่ะ
ถ้ำพระนอน แล้วก็ถ้ำตะกร้อนะคะ
ค่ะ
ทางด้านซ้ายของเราก็จะเป็นถ้ำ
พพญาแกค่ะ
พญาแกะนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะจะเป็นถ้ำตะกร้อและถ้ำพระนอนนะคะ
ด้านหลังเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปถ้ำแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือถ้ำ
ถ้ำพญาแกะค่ะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรที่เป็น unseen แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าสวยงามได้รับการดูแลนะคะ ก็ร่วมมือกันทั้งในชุมชนนะคะ วัดเองแล้วก็โรงเรียนด้วยนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มพอคนเริ่มรู้จักอะค่ะก็มีคนข้างนอกหมายถึงคนข้างนอกที่ไม่ใช่คนในท้องถิ่นอะเข้ามาพอเข้ามาปั๊บมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของเพราะบางคนเนาะอย่างที่ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของเอ่อวัตถุโบราณสิ่งของวัตถุโบราณบางคนเข้ามาก็ไม่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไม่ได้รักษาอย่างเงี้ยมันก็เกิดความเสียหายใช่ค่ะ แต่ก็ตั้งแต่ที่มีการเผยแพร่มีการทำคลิปออกไปอย่างเงี้ยค่ะมีการประชาสัมพันธ์ออกไปอะค่ะคนก็เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะบางคนเขาก็แวะแวะเวียนเข้ามาเที่ยวชม
นี่เราต้องขึ้นบันได
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่า ว่าถ้าใครมีโอกาสก็อยากจะให้เข้ามา อันนี้คือเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำนุบำรุงรักษาในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นช่วงปิดเทอมเพราะปกติเนี่ย พระท่านเจ้าอาวาสท่านจะดูแลอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังอย่างที่บอกอะค่ะ บางทีอาจจะมี กิ่งไม้น้องลิง อย่างเงี้ยมีทุกวัน
น้องลิง
ตรงนี้ค่ะ ต่อให้กวาดทำความสะอาดยังไงก็มีทุกวัน
เป็น เขาบอกว่าวัดวัดเขาทะโมนคู่กับลิง มีลิงอยู่
ใช่ค่ะ
รูปปั้นลิงอยู่หน้าวัดเลยนะคะถ้าไม่เจอลิงนี่มาไม่ถึง <laughs> ต้องบอกว่า
จะมีรูปปั้นวัวอยู่สองตัวนะคะ
อ่า
จริงๆแล้วคำว่าเขาทะโมนนี่ไม่ได้มาจากลิงนะคะ
ค่ะ
อ่ามาจากวัวค่ะ วัวทะโมนค่ะซึ่งซึ่งเขามีความเชื่อว่าสมัยก่อนมีวัวอยู่บนเขาเนี่ยมันทะโมนมากมันประยศมาก
วัวทะโมน
แล้วก็มีการเหมือนกับเรียกว่าเอ่อมีผู้มีบุญญาธิการเนาะสามารถที่จะปราบวัวพยศสองตัวนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปราบได้ ก็เลยตั้งชื่อ
ก็ให้เป็นตรงนั้น อันนี้คือเป็นความเชื่อเนาะที่มา
ค่ะ เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่า
ค่ะ โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างบน
เดี๋ยว ล้างดินแบบว่าดูสะอาดอันนี้ก็จะปิดไว้เพื่อ กัน
ใช่ค่ะ
น้องลิง
ค่ะก็ด้วย เข้ามาก็จะเจอ องค์พระ ขวามือ ปกติเราจะพานักเรียน มาทำกิจกรรม ทุกๆสัปดาห์ หรืออย่างน้อยก็ ทุกๆหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ำแห่งนี้นะคะ เราเรียกว่าถ้ำพญาแกรกค่ะ โดยที่ด้านหน้าก็จะเจอพญาแกรก และภรรยานะคะ อยู่ที่ด้านหน้าเลยจะมีรูปปั้นของพญาแกรกกับภรรยาอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีรูปปั้นของทหารโบราณนะคะประดิษฐานอยู่ด้วย
อันนี้ก็คือที่ถ้าที่ป้ายก็จะมีวงเล็บว่าถ้ำตายาย
ใช่ค่ะ ชื่อเต็มก็คือถ้ำพญาแกกแต่อีกชื่อหนึ่งก็คือถ้ำตายาย
ก็คือชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำตายายนั่นเองนะคะเป็นพญาแกรกกับภรรยา
ถ้าด้านในก็จะมีองค์พระพุทธรูปหลายองค์ประดิษฐานอยู่นะคะ แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่หนึ่งองค์ตั้งอยู่ตรงกลางปากถ้ำเลย
ก็ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำอีกหนึ่งถ้ำนะคะ
ค่ะ
เราเรียกถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำพญาแกกหรือถ้ำตายายนะคะ โดยด้านหน้าถ้ำเนี่ยเมื่อกี้จากที่แนะนำไปแล้วก็จะมีองค์รูปปั้นของตายายนะคะอยู่แล้วก็นอกนั้นก็จะมีรูปปั้นของทหารโบราณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตายาย
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรูปปั้นของพ่อปู่ฤาษีนะคะ ส่วนเข้ามาด้านในก็เราจะพบกับองค์พระปางสมาธินะคะ
ค่ะ สวยงามมาก
องค์ใหญ่ตั้งประดิษฐานอยู่กลางถ้ำเลย แล้วก็ที่ด้านหน้าองค์พระก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะคะ
รอยพระพุทธบาท
แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมีองค์พระพุทธรูปอีกหลายๆองค์เลยนะคะ
เยอะแยะมากมายค่ะ
ก็ เชิญชวนนะคะทุกท่านที่เข้ามาท่องเที่ยวเที่ยวชมโบราณวัตถุในถ้ำเขาทะโมนแห่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ
เพราะว่าทราบมาว่าท่านผอเองก็พาเด็ก
ค่ะ โรงเรียนของเราก็ได้พาโรงเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มีการทำโครงการเรียกว่าโครงการวิถีพุทธขึ้นนะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็มีโครงการคุณธรรมด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราทำเนี่ยเรามาเชื่อมโยงบูรณาการกันเราก็อยากจะฝึกให้นักเรียนของเราเนี่ยได้รู้จัก
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่ารักในท้องถิ่น
ค่ะ
เอ่อ ใน ในพื้นที่ของตัวเอง สำนึกรักบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าช่วยกันดูแลทำนุบำรุงศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหลักประจำชาติของเราค่ะ
ใช่เลยค่ะเพราะว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำคัญมากๆนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะคะที่เอ่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักศาสนาเข้าถึงศาสนาต้องบอกว่าเข้าถึงศาสนาเลยนะคะกว่าจะขึ้นมาได้นี่เป็นการฝึกความอดทนของเด็กๆด้วยมีบ่นไหมคะเวลาเดินขึ้นมา
ก็ช่วงแรกๆก็คือแรกๆเนาะเขาไม่เคยได้ขึ้นไกลอะไรอย่างนี้เนาะเขาเขาก็จะมีบ่นบ้างนิดหน่อย
ค่ะ ขึ้นเลย ค่ะ
แต่เราจะพยายามเขาเรียกว่าเราสร้างแรงจูงใจเขาชวนเขาคุยเล่นนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่เขาจะชอบ เด็กตามธรรมชาติของเด็กค่ะเขาจะไม่ค่อยได้บ่นเหนื่อยหรืออะไรมากมายหรอกจะไป
ค่ะ วิ่ง
เขาจะเล่นเขาจะมีความสนุกสนานท้าทายเลยเขาจะแบบว่า
ใช่เลย
เราก็จะคอยเซฟเขาเรื่องของความปลอดภัยเท่านั้นนะคะแต่ไอ้เรื่องในวัยของเขาเนี่ยเขาเห็นทุกเรื่องเป็นเรื่องสนุกสนาน
ความปลอดภัยค่ะ เขาถึงก่อนเขาถึงก่อนเราเลย
ในขณะที่เรานี่เพิ่งจะเหมือนจะคลานสักครู่เมื่อกี้พวกเราก็เหมือนจะคลานขึ้นมานะคะมองดูว่าไม่เยอะหรอกแต่เหมือนจะคลานแต่เด็กๆนี่คือแป๊บเดียวเลย
<laughs> ใช่ใช่ แต่เด็กๆนี่ เหนื่อยนะ บลืดเดียว
ขึ้นมาเลยเรานี่ต้องตามทำยังไงเราจะเซฟเขาให้ได้ต้องตามให้ทันแต่โชคดีที่ว่าบริเวณพื้นที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยไม่อันตรายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเราช่วยกันดูแลเด็กๆได้นะคะ
อ่าฮะ ค่ะ โล่งโปร่งแล้วก็สะอาดแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเด็กๆปิดเทอม
อากาศดี เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ
ค่ะก็เลยยังเอ่อค่อนข้างที่จะ
ยังไม่ได้เข้ามาทำความสะอาด
เอ่ออ่านะคะแล้วก็เห็นว่าพาเด็กๆขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดด้วยนะคะ
ทำความสะอาด เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้งเป็นโครงการที่ดีมากเป็นต้องบอกว่าเป็นความโชคดีที่บริบทโดยรอบนะคะมีความ unseen ที่ท่านผอได้แนะนำนะคะทุกที่เลยมีความ unseen ทั้งหมดเลยนะคะไม่ผิดหวังจริงๆนะคะที่ได้ขึ้นมานะคะข้างบนแล้วก็ สูดอากาศ <laughs> สูดอากาศบริสุทธิ์มากๆนะคะเดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่ได้เหนื่อยอีกแล้วนะคะ
ค่ะเราเรียกว่าเอ่อเราเรามีแหล่งทำเลทองอยู่ในชุมชนของเรานะคะโดย
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เราก็ได้รับความร่วมมือจากท่านเจ้าอาวาสด้วยทางชุมชนด้วยแล้วก็องค์กรต่างๆในท้องถิ่นนะคะมาช่วยกันบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงรักษาให้อยู่คู่กับบ้านของเรานะคะของดีของเด่นที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองก็อยู่แต่ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะอย่าง
อืม ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่เขาทะโมนเราเนี้ยนอกจากที่เราจะมีวัดมีถ้ำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว เราก็ยังมีพื้นเขาเรียกว่าวิถีชุมชนที่ชาวบ้านถือปฏิบัติกัน
อ่า
เช่น การทำน้ำตาล การทำขนมตาลอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เป็นเป็นวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินของชาวชุมชนเขาทะโมนค่ะ
แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมีอีกหลาย ๆ ที่แต่ว่าอันนี้เราพามานะคะ เป็นวัดวัดที่มีความสวยงามท่องเที่ยวได้นะคะ เวลามาท่องเที่ยวก็อย่างที่ท่านผอบอกนะคะ ก็ช่วยกัน
ก็
ดูแลนิดนึงนะคะ ช่วยกันแบบว่าเขาเรียกว่าให้คงอยู่ให้คงสภาพเอาไว้นะคะ อะไรที่เอ่อมีป้ายนะคะ ห้ามแตะต้องห้ามอะไรก็คือเอ่อรบกวนก็คือตามตามนั้นด้วยนะคะ ก็จะได้อยู่คู่กับ
อย่าง
เอ่อความสวยงามกับธรรมชาติไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ฟ้า
เมฆ
ต้นก้อนเมฆต้นไม้ก้อนเมฆแล้วก็มีเจดีย์โบราณเก่าแก่อยู่ด้วย เป็นจุดที่พวกเราถ้าเราได้มีโอกาส อ่าให้มัคคุเทศก์น้อยของเราอะค่ะได้ได้พานักท่องเที่ยวท่องเที่ยวชมเนี้ยตรงจุดนี้ก็จะเป็นไฮไลท์จุด unseen
อันนี้ก็จะเป็นจุดต่อไปนะคะของจุดที่สามของวัดนะคะ ก็จุดตรงเนี้ยจะเป็นด้านหน้าของเราเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะมีลานปฏิบัติธรรมนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดเขาทะโมนแห่งนี้ แล้วก็ด้านข้างๆของทางไปจุดปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ก็จะให้ความเชื่อกันว่าบ่อน้ำเนี้ยสามารถที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงได้ในสมัยก่อนนะคะเขาจะมีบ่อน้ำเล็กๆที่ผุดออกมาเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติไม่มีวันแห้งนะคะจะมีบ่อน้ำอยู่ตลอดเลยแล้วชาวบ้านตามความเชื่อเขาก็จะนำน้ำตรงนี้ค่ะไปอาบหรือไปรักษาสัตว์เลี้ยงที่มีอาการคันแพ้อะไรเงี้ยค่ะพวกวัวพวกอะไรต่างๆของสมัยก่อนนะคะอันนี้เป็นความเชื่อ
อืม ก็คือมาตักจาก
ตักจากบ่อนี้ได้เลยค่ะ
ที่นี่ แล้วก็ไม่มีการแห้ง
ไม่มีการแห้งค่ะจะมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีแต่เป็นลักษณะเหมือนน้ำออกมาจากใต้ถ้ำอะค่ะ
อืม ใต้ถ้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานี่ก็จะเป็นต้น กามปูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่มากใช่ค่ะ
ยักษ์ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่คู่มากับวัดเลยนะคะ
อันนี้คือช่วงที่มีลมมีพายุอะไรต่างๆนี่ก็คือไม่ไม่เคยมีการหักโค่นอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีสิ่งใดทำอะไรเขาได้ค่ะ
โอ้โฮใหญ่
ไม่สะทกสะท้านค่ะ
ใหญ่มากๆนะคะใหญ่
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายค่ะกิ่งกิ่งก้านใบอะไรต่างๆก็ไม่มีการตกลงมาทำให้เกิดความอันตรายของในวัดก็น่าแปลกกัน
อืม แปลกใช่ค่ะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติ
สภาพโดยเอ่อ
ธรรมชาติจริงๆ
โดยบริเวณรอบๆก็จะเป็นสภาพที่คงอยู่แบบธรรมชาตินี้เลยค่ะ ส่วนมากนะคะเอ่อเส้นนี้เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปเดินทางไปที่โรงเรียนได้ด้วยแล้วก็
อ๋อทะลุไปโรงเรียนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กนักเรียนเวลาเรามาทำกิจกรรมกันที่วัดเราก็จะมาเส้นทางนี้ซึ่งมันจะอยู่ใกล้เลยเราก็จะ
อ๋อ
ด้านด้านนี้ก็จะเป็นบันไดที่จะขึ้นถ้ำพระนอน
ค่ะ
โดยที่ถ้ำแห่งนี้ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่นี่ด้วยตอนนี้หลวงพี่
ค่ะ
ขออนุญาตหลวงพี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำพระนอนนะคะ ก็บันได ประมาณสามสิบขั้นค่ะ
สามสิบขั้น ก็คือถ้ามานี่แบบไม่ได้น่ากลัวนะคะ
ไม่ได้น่ากลัว
ไม่ไม่ได้แบบ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้รับการดูแลพื้นที่นี้โดยชาวบ้านนะคะ
อืม
โดยท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านพระอธิการดำรินะคะ ท่านก็ดูแลทำนุบำรุงสถานที่นี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็ร่วมกับประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่รวมทั้ง สถานที่ราชการหน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะคะเข้ามาบูรณะ
ก็ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าวัดคือแบบสะอาด
ใช่
สะอาดมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าสู่ถ้ำพระนอนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงหิ่งห้อย
อืมธรรมชาติค่ะ
พืชพันธุ์นานาพันธุ์เนี้ยค่ะ เคย เคยมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะท่านเดินทางมาแล้วท่านบอกว่านี่คือ บริเวณนี้จะมีสมุนไพรแหล่งรวมสมุนไพร
อืม ก็คือขึ้นเองแบบ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ ต้นกระบอง
นี่ก็จะเป็น ทางเข้าถ้ำพระนอนแหละ
แต่แค่ แค่เห็นจากตรงนี้คือสะอาด
ค่ะ
สะอาดมาก
แล้วก็เย็นด้วยถ้ายืนตรงปากถ้ำเนี่ย
ใช่
เราจะรู้สึกว่าเนี่ยเราได้รับลมเย็น
ลม จากเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นบันไดมาคือแบบ
ข้างในถ้ำคือเย็นมากใช่ข้างนอกเนี่ยคืออากาศร้อนแต่บริเวณตรงจุดเนี้ย
ได้เหงื่อเลยนะ
จะมีลมเย็นที่ออกมาจากในถ้ำ
ใช่เย็นมาก
ซึ่งภายในถ้ำเดี๋ยวเราลงไปเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าสัมผัสแรกที่เราจะได้สัมผัสก็คืออากาศภายในถ้ำนะคะสองเลยก็คือ ทัศนียภาพที่อยู่ภายในถ้ำเดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วพอเราเดินลงไปปั๊บมันจะมีปล่องแสงจากด้านบนซึ่งเป็นอันซีนของถ้ำนี้เลย
โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
แต่ว่าเวลาลงนี่ก็ต้องแบบ
ต้องต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
ระวังนิดนึง
จริงๆเดี๋ยวเราจะต้องเปิดไฟตรงนี้แต่อยากจะให้เห็นปล่อง เป็นอันนี้คือทำไมออยถึง
อืม
นัดช่วงเวลานี้เพราะเราจะเห็นแสงที่ลอดออกมาจากปล่องด้านบนนะคะ
อืม
กระทบสู่องค์พระแล้วแล้วก็คือจะสวยงามมาก
ก็คือถ้าเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไรนะคะ
เก้าโมงถึงสิบโมงค่ะ
เปลี่ยนมุมของ
แสงเนี่ยค่ะแสง
อ๋อ
แสงจะลอดลงมาจากช่องเนี่ยค่ะสวยงามมาก
ว้าว
แล้วก็
นี่เลยค่ะ
แล้วก็บันไดอันเนี้ยพวกพวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดเกาะโมนะคะช่วยกันตั้งชื่อว่าเป็นบันไดวัดใจซึ่งมีความชัน
วัดใจจริงๆค่ะ
มีความชันมากๆแล้วก็มีทางนอกจากความชันแล้วเนี่ยยังจะมีห้องโถงด้านบนนะคะไม่ได้อยู่แค่จุดนั้นนะคะ ยังขึ้นอีกประมาณสามช่วง
ก็คือมีห้อง
มีองค์พระอยู่เป็นลักษณะเหมือนห้องโถงนิดหนึ่งแต่ด้านบนจะมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมาก
วัดใจนี่คือในเรื่องของการขึ้นเพราะว่าชัน
การขึ้นค่ะเพราะชันมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตราย
แล้วก็สูง
เพราะไม่มีราวจับนะคะ
อ๋อวัดใจ
อันนี้คือเป็นบันไดตั้งแต่สมัยที่อยู่ท่านเจ้าอาวาสองค์เดิมท่านท่านได้สร้างกันไว้ร่วมกับ ประชาชน ชาวชุมชน
คือแบบ สวยงามนะคะเป็นธรรมชาติมากคือแบบนี่ตรงนี้คือพอยืนแล้วรู้สึกว่า
นี่คือจุด unseen
สวย สวยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าถ้า
สวยเลย
ก็ก็จะคล้ายๆกับถ้ำเขาหลวง
อ่า
แต่ถ้ำเขาหลวงจะมีช่องช่องที่ขนาดใหญ่กว่า
ค่ะ
นะคะคล้ายๆกัน
แต่นี่คือแบบจังหวะแบบพอดีมากๆเลยกับแสง
ค่ะ ถ้าจะมาเที่ยวถ้ำพระนอนของวัดเขาทะโมนแห่งนี้ก็แนะนำช่วง
ที่เรา
เก้าโมงถึงสิบโมงค่ะก็จะเจอแสงที่ลอดออกมาจากปล่องเนี้ยกระทบองค์พระแล้วจะสวยงามมาก
อืม เพราะว่า ในช่วง ในช่วงของแสงที่กำลังอันนี้ด้วยแต่ถ้าบ่ายไปแล้วนี่
ใช่ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะคะ
แล้วก็ อีกจุด unseen จุดที่เราเข้ามาในถ้ำพระนอนเราก็จะเจอกับหลวงพ่อสุโขนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ด้านหลังนี้องค์ใหญ่มาก อันนี้เป็นองค์ที่ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะคะ แล้วก็เดิมเลยคือที่ท่านเจ้าอาวาสต้องมาสร้างหลังคาตรงนี้ไว้เนี่ยเนื่องจากภายในถ้ำเนี่ยมีค้างคาวเป็นจำนวนมากนะคะ
ตาม อืม
ถ้าเกิดน้องเขาถ่ายมูลอย่างเงี้ยมูลก็จะลงมาเปื้อนองค์พระ
อืม ก็คือในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาในเรื่องขององค์พระด้วยก็เลยต้องมีการ
ใช่ สร้างหลังคาไว้ข้างในนี้นะคะ
สร้างหลังคานะคะ
แล้วก็จุด unseen จุดหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือตรงจุดนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออจะเปิดไฟดีกว่า เราจะถ่ายเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของถ้ำพระนอนนะคะ ก็จะเป็นเศียรพระโบราณที่ตั้งประดิษฐานอยู่ณ ถ้ำพระนอนแห่งนี้โดยความเชื่อก็คือเขาเชื่อกันว่า เศียรพระองค์นี้ค่ะเป็นเศียรพระนอนในอดีต แต่ว่าปัจจุบันคือไม่มีไม่มีตัว
ไม่มี ร่องรอย
องค์พระปรากฏนะคะ
ค่ะ
ปรากฏแค่เพียงเศียรเท่านั้นนะคะ
ก็ตามในของกรมศิลปากรนะคะที่เราค้นหาได้จากใน Google นะคะก็คือเนี่ยนี่คือเศียรนะคะที่อยู่ในถ้ำพระนอนแห่งนี้นะคะเป็นเศียรที่แบบเก่าแก่โบราณแต่ว่าในเรื่องขององค์นะคะก็เพราะเมื่อก่อนเขาบอกว่ากระจัดกระจาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาค้นพบก็คือจะกระจัดกระจายมากนะคะแล้วก็
จะพบองค์เศียรที่ที่สมบูรณ์ที่สุด
องค์เศียรที่ ใช่แล้วนะคะ นี่ถ้าไม่เปิดไฟนะคะก็ยังมองอยู่ว่าคืออะไร
ไม่ทราบ ใช่ค่ะ
เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเปิดปุ๊บนี่คือ เป็นที่แบบ ต้องบอกว่าสมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆนะคะอันนี้ก็คือรู้เลยว่าเป็นมี ทุกสิ่งทุกอย่างครบเลยนะคะเป็นเศียร นะคะอันนี้
ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาเที่ยวที่ถ้ำพระนอนนะคะ ก็จะขอความร่วมมือว่าอย่าไปสัมผัสอย่าไปจับต้องเราดูแต่ตาได้นะคะ เพราะว่าเป็นของโบราณจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชำรุดง่าย เราควรที่จะอนุรักษ์รักษากันดีกว่านะคะ
สมบูรณ์มากเลยนะคะ คือ แห้งทันทีเลยนะคะคือแบบมีความเย็นนะคะ นี่คือความสวยงามของถ้ำพระนอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า อลังการมากๆมีจุด unseen เยอะมากเลยนะคะ ที่ เอ่อท่านผอนะคะได้แนะนำนะคะ โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะที่สถานที่แห่งนี้
โอ้โห สวยงาม มีความ unseen แล้วมีหลาย ๆ จุดนะคะ มีมุมถ่ายภาพด้วยนี่ถ้าใครนะคะที่ชอบนะคะในเรื่องของการถ่ายภาพความสวยงามมุมต่างๆ
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ
ค่ะ
ขอฝากเอ่อผู้ที่จะเข้ามาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้ให้เราช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีรวมไปถึงการช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะโหเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า ให้อยู่นานๆนะคะ ให้อยู่คู่กับเพชรบุรีของเราไปนานๆเลยกับที่นี่นะคะ วัด
วัดเขาทะโมน
เขาทะโมนนะคะ อยู่ตำบลท่าเสนนะคะ
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แน่นอนค่ะ ตามกันมาดูได้เลยนะคะ ว่ามีความสวยงามอย่างที่บอกจริง ๆ หรือเปล่าหรือจะแค่ในภาพอ่าถ้าอยากดูอยากรู้ต้องเข้ามา เรามีไกด์ตัวน้อยๆด้วยไหมคะที่นี่
ที่โรงเรียนเรามีโครงการสร้างมัคคุเทศก์น้อยไว้ค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ มีมัคคุเทศก์น้อยๆด้วยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อนะคะ เข้าไปทาง
ที่โรงเรียนวัดเขาทะ
โรงเรียนได้เลยนะคะ ไปโรงเรียนก่อนก็ได้นะคะเข้าไปที่โรงเรียนวัดเขาทะโมนก่อน
โมน
แล้วก็มาเที่ยวชมกันที่นี่เลยนะคะ กับวัดเขาทะโมนตำบลท่าเสนอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อท่านครูออยครูออยนะคะ มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นไกด์ส่วนตัวส่วนตัวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่างานก็เยอะอยู่วันนี้กว่าจะนัดได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ และยังไงนะคะ ก็มาติดตามนะคะ ทางช่องของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องของ MAXJON ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องของปิกนิกอย่าลืมนะคะปอปลาสระอิคอควายนอนหนูสระอิคอควายนะคะ เข้าชมกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย แล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันต่อนะคะ ในคลิปหน้ากับล่ามุมตำนานต้องคอยติดตามให้ดีค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ